สวัสดีครับ ผมเต่าน้อยน่ารักจากช่อง BabbTaoTao ครับวันนี้ผมไม่มีอะไรทำนะครับ ก็เลยหาเรื่องจะทำอะไรที่มันปรับปรุงห้องให้ดีขึ้นครับ ก็เอามาให้ดู ก็จะเป็นอันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น ขั้ว E27 ธรรมดานะครับ ประกอบสายไฟ มาแล้วนะครับ ประมาณ 5 เมตรนะ น่าจะได้ แต่เป็นเส้นขนาดเล็กนะครับ อันนี้ก็ราคาถูกเป็นแบบราคาประหยัดนะครับ อาจจะเปิดนานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็เปิดเป็นพักๆได้ สวิตช์ตัวนี้ก็ <laughs> ค่อนข้างเสียง่ายนะ เคยใช้ตัวหนึ่งแล้วมันเสียง่าย ก็จะมีอันนี้หลอด นี่ผมซื้อลดราคาเซลล์มา เสียบปลั๊ก เนี่ยสวิตช์เนี่ยทำงานไม่ได้แล้ว มันเหมือนกันแล้วแหละ ทำงานตลอดเวลาเดี๋ยวต้องซ่อมอีกที ทีนี้ผมจะมี ลักษณะโต๊ะทำงานของผมนะครับ จะเป็นแบบนี้ เขียนให้ดูแบบ คร่าวๆนะ โต๊ะมันก็เป็นประมาณนี้ครับ ยาวๆ ตอนนี้หลอดไฟก็ จะมีตรงนี้เข้ามาหลอดหนึ่งเป็นโคมไฟนะครับ ด้านข้างอีกหลอดหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ด้านบนยังไม่มีครับผมต้องการด้านบน ทีนี้ด้านบนเนี่ย จะเป็นแบบบ้านทั่วไปจะเป็นฝ้าเขาเรียกฝ้าทีบาร์ใช่ไหม เป็นอลูมิเนียมเป็นเส้นๆนะครับ อย่างเงี้ย แล้วก็สานกัน เป็นประมาณนี้ มันจะเป็นสานกันแบบประมาณนี้นะ ข้างบนห้องนะครับ ผมต้องการจะ ต่อหลอดไฟโคมนะครับ โคมก็ตัวนี้แหละ แต่จะให้ดีก็ต้องเป็นอย่างนี้ที่ผมมาให้ดู นี่ เป็น โคมพลาสติกนะครับ อันนึง10-20 บาทอะ แต่นี้ก็ทนความร้อนไม่ได้นานนะ ก็เปิดได้เป็นพักๆเหมือนกันอย่างว่า หรือแล้วแต่นะ ถ้ามันเจอความร้อนนานๆก็จะเป็นสีเหลืองก็ได้ แต่นี้ผมซื้อมาเป็นสีขาว มียี่ห้อเลยนะบอกนาโต้ แต่พลาสติกก็เนื้อดีนะเนี่ย มันยืดหยุ่นได้ขนาดนี้นะครับ เอาไว้ครอบแสงแบบประมาณว่าบังแสงไว้ประมาณนึงไม่ให้เราแสบตามาก แต่รู้สึกว่า เขาจะเตี้ยไปนิดนึง ถ้าผมใส่โคมตัวนี้ไป บางทีอาจจะต้องติดขอบกระดาษเพิ่มนิดนึง ถ้าเรามองจะได้ไม่แสบตาพูดง่ายๆ ให้มันส่องแสงจาก ข้างบนไปข้างล่างนะครับ ไม่เข้าตาเรา โอเค ทีนี้ผมก็เลยมีอุปกรณ์เพิ่มเติม ผมลองคิดเล่นๆดูนะ ผมก็มีรอกอยู่ตัวหนึ่ง นี่ผมซื้อรอกขนาด 1 นิ้วมานะครับ รอกเหล็กดำ1 นิ้วนะครับ วัดคร่าวๆให้ดูก่อน ประมาณ5เซนครึ่งนะสูง กว้างประมาณ2เซนครึ่ง ความหนาประมาณ 1.5 นะครับ ก็ใกล้เคียงกัน1นิ้วเห็นไหม แต่ก็ นะราวๆ1นิ้วแล้วกันเนี่ย ก็เรียกว่ารอกดำ1นิ้ว ผมคิดว่าผมจะร้อยสายเข้าไปนะ ทีนี้ผมมาดูตัวนี้ก่อนว่ามันถอดได้เปล่า ก็ดูมันจะมีสกรูอยู่ รูหนึ่งนะครับ เห็นไหม แป๊บๆมันมีอยู่เพราะฉะนั้นลองถอดมาดูนะครับว่าอย่างไงคือเห็นปะ ว่า ผมต้องการอย่างนี้เลยนะเอาสายไฟสีดำ เอาไม่ใช่สีดำสิสีขาว ใส่เข้าไปในช่องนี้เพื่อที่จะแขวนนะครับ อาจจะยังไม่เห็นภาพผมวาดต่อ รอกนี่ผมใช้ตัวนี้ก็แล้วนะ บนฝ้าตรงทีบาร์เนี่ย ผมจะใช้วิธีลักษณะเอาลวดไปเกี่ยวไว้ ลักษณะอย่างนี้นะ เป็นรูปลักษณะนี้ เกี่ยวขึ้นไปข้างบนตรงๆ เป็นแบนไปด้านล่างก็ โค้งออกมาอย่างนี้ เหมือนเป็นห่วงอ่ะเหมือนเป็นห่วงอ่ะ แต่เราจะไหลตามไปตัวอลูมิเนียมไป เป็นลักษณะเป็นห่วงครับตรงไหนก็ได้นะตรงไหนก็ได้แล้วแต่ทำเป็นห่วงกลม แล้วก็ให้วางฝ้าได้ด้วยมันก็ต้องด้านบนมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เนี่ยมันจะขมวดลักษณะเนี้ยแล้วก็ด้านล่างจะปล่อยอย่างนี้ เพื่อที่ฝ้าข้างบนมันจะวางอย่างนี้ได้ ฝ้ามันจะอยู่ที่เดิม ฝ้าที่เป็นแผ่นยิปซัมครับ ที่ขาวๆนะ มันจะวางได้ จะวางตรงไหนก็ได้แล้วแต่ตำแหน่งว่าตรงโต๊ะตรงไหน เสร็จแล้ว เดี๋ยวใช้อีกสีหนึ่งดีกว่า แค่นี้แล้วก็ ติดรอกไว้รอกเราจะหมุนด้านไหนแล้วแต่สะดวกในการดึงสายไฟไป วางไว้ตรงไหนดัดเอาเองนะครับลวดมันดัดได้นะครับลวดมันดัดได้ สมมติว่านี่เป็นรอก วงลีๆแล้วก็เกี่ยวไว้ ทีนี้ตัวสาย ไฟ ผมเอาเป็นสีเหลืองแล้วกันนะ สายไฟสีขาวเนี่ยผมแทนด้วยสีเหลือง แล้วก็เสียบเข้าไปข้างในนี้เลย แล้วก็ดึงไปในตำแหน่งที่เป็นของ ด้านล่าง อาจจะเป็นปลั๊กไฟหรือ เราจะเจาะอะไรก็ได้นะครับเป็น จุดยึด อย่างเช่นตะปู โหสีมันเหลืองจนกระทั่งมองไม่เห็นเลย สมมติว่าตรงนี้เป็นตะปู เพื่อยึดหรือ เป็นปลั๊กไฟอะไรก็ได้นะครับหรือว่าตะปูตอกง่ายๆก็ได้แล้วก็ หรือทำสวยกว่านั้นก็แล้วแต่ ยึดเอาไว้เสร็จแล้วก็ ไปเสียบกับปลั๊กไฟอีกทีหนึ่ง เต้าเสียบก็อยู่แถวๆนี้แหละ เสร็จแล้วนะครับโคมไฟเอาสีอะไร มันจะห้อยลงมาตรงๆตรงนี้แหละ โคมไฟเป็นลักษณะนี้ห้อยลงมา เสร็จแล้วถ้าเรามีจานกลมๆปึ๊บมันก็จะ คลุมลักษณะนี้ ประโยชน์ของมันก็คือนะครับ มันห้อยกับอันนี้ ประโยชน์ของมันก็คืออะไรรู้ป่ะ ทีนี้ตัวนี้ต้องรู้แล้วแต่เทคนิคนะอาจจะมีตะปู2ตัวก็ได้หรือ จะเป็นลวดมัดอะไรก็ได้ลวดมัด เพื่อให้ตรงนี้มันอยู่กับที่นะครับหรือจะเป็นคลิปสีดำหนีบก็ได้นี่ถ้ามันใช้ง่ายๆก็อย่างนี้เลย ไอ้สีเหลืองนี่มองไม่ค่อยเห็นใช่ไหม ผมเอาสายไฟลักษณะนี้ สมมติว่าไม่มีตะปูใช่ไหมแสสีม่วงแทนตะปู หรือตะปูควงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ใช้ลวดมัดก็ได้ใช่ไหม ลวดผมแทนสีนี่เลย นี่ลวดมัด เนี่ยลวดมัดมันก็อยู่แล้ว อันนี้หมายความว่า ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คืออย่างนี้ เราสามารถดึงรอกขึ้นขึ้นลงลงได้นะครับ ใช้สายไฟของมันเองนี่แหละในการดึงเพราะมันเบา สายไฟขนาดนี้ก็น่าจะพอใช้งานได้อยู่ ส่วนใครถ้าเป็นสายไฟขนาดใหญ่กว่านี้ก็หาเบอร์ที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้แล้วแต่ ถ้าที่ดูนี่คือโหมันก็รองรับได้ รูมันกว้างแล้วนะ น่าจะ5 6 มิล 7 มิลเนี่ยได้สายไฟนะครับ ที่จะใส่กับรอกเบอร์1นิ้วรอก1นิ้วนะครับ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผมจะถ่าย ภาพให้ดูที่ผมทำเสร็จเพราะตอนปีนตอนอะไรเนี่ยมันถ่ายทำที่นี่ค่อนข้างยากเพราะมันรกนะครับแต่ผมจะให้ดูคอนเซ็ปต์ประมาณนี้แล้วก็เริ่มต้นเดี๋ยวผมจะสตาร์ทไว้แบบนี้ก่อน เริ่มต้นก็คือเดี๋ยวจะดูตัวนี้ว่ามันทำงานยังไงเพราะว่าแต่ละยี่ห้อคงไม่เหมือนกันอันนี้มาจากประเทศจีน ผมเอา ไขควงมาลองขันออกก่อนเลย มันเหมือนเป็น สกรูนะครับซึ่งไม่เคยเปิดมาเลยนะ สวิตช์ก็เสียด้วยไม่เป็นไร คือสวิตช์อ่ะไม่ต้องคิดอะไรเยอะเพราะว่าเราใช้วิธีการ คุมการเปิดปิดโดยการเสียบปลั๊กก็ได้ ตัวนี้เปิดไว้ตลอดอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร เพราะยังไงก็ต้องเปิดตลอดแล้วมันอยู่ข้างบนเราจะไปกดยังไงถ้ามันสูงเราก็ปีนขึ้นมาไม่ได้ แต่ถ้าไม่สูงโอเค ออกมาฝั่งแล้ว โอ้โห ก็แบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ทีนี้ อ๋อก็ทำง่ายๆเนาะเอาขาตัวนี้ ปลั๊กไฟเอาออกไปแล้วนะ เอาขาตัวนี้ไปแตะกับสปริงแค่นั้นเองเหรอ ก็ทำงานเลยจบ สีน้ำตาล โหสนิมขึ้นนี่ต่างหาก ตัวนี้ไปติดกับสกรู ก็เลยแบ่งเป็น2ขั้ว ขั้วแตะกันเปิดสวิตช์ตุ๊บ ไฟเข้าจบ โอเคครับหัวแรงร้อนแล้วนะครับ มา เอาสายไฟออกหน่อย ออกสองอย่างเลย ออกหรือเปล่าเนี่ยมันดูแปลกๆตัดเลยก็ได้มั้งเนี่ย มันติดอยู่นิดเดียวเอง สีฟ้าอยู่ริมอ่ะจำไว้ อันนี้ไม่น่าเชื่อมันขึ้นสนิมผมไม่ได้เอาไปโดนน้ำเนี่ย ใส่มันขึ้นมาตั้งแต่ตอนซื้อมาแล้วอ่ะ เขาเก็บที่ความชื้นไว้เนี่ย นั่นสีฟ้า อันนี้สีน้ำตาล โอเคเอาออกแล้วนะครับอันนี้ เสร็จแล้วก็ออกมาเลย โอ้โหอ๋อ ทีนี้เราจะทำไงต่อ เดี๋ยวดูก่อนนะ อ๋อโอเคเราจะเอารอกเข้าไป เอาสายตัวนี้ผ่านรอกให้ได้ครับ ปึ๊บกระดาษเอาก่อนนะ สายไฟนี่ประมาณ ขั้วเนี่ยนะสายไฟกับขั้วนี่ประมาณ25 บาทแล้วนะ ฝั่งไหนก็ได้นะเหมือนกันเนี่ย นี่ไง ให้มันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เรา แขวนไว้ที่ นี่เราใช้ลวดแขวนไว้ใช่ไหม แล้วเราก็มาจัดการต่อขั้วไฟ โอ้โห สปริงมันหลุดเลย สวิตช์ตรงนี้เสียแล้วนะเนี่ย ผมซ่อมเลยดีไหมเนี่ย เดี๋ยวขอไปดูสวิตช์แป๊บนึงครับ หาสวิตช์เจอแล้วครับ นี่ ขนาดมันไม่เท่ากันทีเดียวครับ ต่างกันอยู่ประมาณมิลหนึ่งด้วย เดี๋ยวจะลองยัดเข้าไป แต่มี2ขาเหมือนกัน จริง3ขาก็ใช้ได้นะ แต่ต้องรู้ฝั่งนั่นเอง เมื่อกี้เป็นอย่างนี้ มันจะโดนขาหนึ่งตรงกลางเข้าไปตรงสปริงพอดี กดโดนสปริงพอดีเลย ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกันแต่ว่ามันจะฝืดๆหน่อย เพราะว่าขนาดมันไม่เท่า แต่เท่าที่ดูขามันก็น่าจะโดนสปริงนะ แต่ถ้าไม่โดนนะครับ แต่ถ้าไม่โดนก็ต้องดึงสปริง ให้มันยืดขึ้นมาหน่อยนึง ผมรู้สึกว่ามันห่างกันอยู่ ดึงสปริงให้มัน เด้งขึ้นมาข้างบนนิดนึง มันต้องแตะกันครับ ถ้าไม่แตะก็อาจจะต้องหาวิธีอะไรมาช่วย ให้มันแตะจนได้ ผมดึงสปริงแล้วมันน่าจะติดแล้วล่ะ อันนี้ผมผิดฝั่งปะเนี่ยผิดฝั่ง โอเคมานี้แล้วก็ทีนี้ผมลองใส่อย่างนี้ใช่ไหม ลองใส่ดูก่อน เอานี่ พื้นที่ตรงนี้เหลือเยอะไป ต้องดัน ขยับ เนี่ยมันได้อยู่นะเนี่ย เนี่ยผมว่าได้นะ พอได้ปั๊บเราก็ใช้ ตามสูตรเดิมๆนะครับ ตัวนี้ยังอยู่ในสายรอกอยู่นะเนี่ย ไม่ได้ออกมานะ เราร้อยเข้าไปเรียบร้อยนะครับปึ๊บ ทีนี้เดี๋ยวนี้เลยแล้วใส่ไว้ผมใส่มาแล้วก็ซึ่งไม่ใช่นี่ผมเอาไปเลยแต่ผมจะไม่ให้มันเดินไปนี่ผมออกแล้วต้องไปที่ของได้โอ้โหใส่ไปนี่เลย ต้องกดนี่ ทีนี้ ดูหลังก่อนเขาเขียนกัน โอเคเอาก่อน ตรงนี้จะเป็น สีฟ้าที่ โอเคอีกตัวนึง โอ้หาเรื่องแบบลูก แต่ก็อยู่คือก็ให้อยู่กันแค่ต้องเปลี่ยนถ้าอยู่ต้องย้ายฝั่งเดี๋ยวก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้แต่มอง จับไม่ยาก ต้องใช้ชีวิต อ๋อตรงนี้มองไม่ได้ตรงนี้ ไม่ได้ ทำไมใช้สติ อ๋อนี่ตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวฉะนั้นผมอันนี้ตรงนี้อันนี้ก่อนครับ เอาแก้ปัญหาก่อนดูมาครับเนี่ย แล้วเราก็แก้เอาเรื่องนี้แล้ว นี่ไปได้ โอเคในเมื่อเราบัดกรีเสร็จแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะโอเคแล้วล่ะ ทีนี้จริงๆแล้วที่ถูกที่สุดก็คือเราต้องเสียบปลั๊กทดสอบนะ ก็ยังไม่ต้องประกอบเดี๋ยวรอดูก่อน หรือจะประกอบก่อนก็ได้โอ้โหมันเด้งจังเลย ทำนี้ก่อนเลย สวิตช์จะอ้าๆนิดนึงแต่ว่ามันทำงานได้แต่อย่างนี้ยังไงก็ต้องเปิดค้างไว้อยู่แล้วเพราะว่า หรือจะเปิดปิดก็แล้วแต่นะ ถ้ามันใกล้ตัวใกล้มือเอื้อมถึงก็ใช้วิธี ใช้สวิตช์ตัวนี้ได้ แต่ถ้ามันอยู่สูงมากๆเราต้องการแขวนสูงๆ ตัวนี้เปิดไว้ตลอดใช้วิธีการเสียบปลั๊กเอา รอกก็อยู่ตรงนี้ โอเคใช้ได้ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการไปติดตั้ง ลวดนะครับมัดลวด ที่ด้านบนแล้วเดี๋ยว ผมจะถ่ายมุมมอง คลิปสั้นๆให้ดูว่าเวลาติดตั้งเสร็จแล้วมันเป็นยังไงนะครับ ผมมาที่บันไดนะครับผมปีนขึ้นมาแล้ว ก็เอาลวดมัด เป็นวงนะครับ ด้านบนก็เป็นลักษณะนี้ เสร็จแล้วก็พอทำด้านบนเสร็จนะครับผมทำเผื่อไว้ หลายจุดนี่จุดที่2จุดที่3แล้วก็วง อีกวงหนึ่งอีกเส้นหนึ่งนะครับนี่คือรอกเห็นไหม แล้วก็นี่ ผมได้ดูข้างล่างนะครับ มองไปข้างล่างนะครับ อย่ามองเยอะครับของรกนิดนึงแต่ว่าจำเป็นต้องให้ดูนะครับ นี่โคมไฟ ผมปีนลงมาหน่อย เห็นไหมของเยอะครับผมต้องค่อยๆขยับ โอเค นี่นะครับสวิตช์ก็ปิดเปิดได้ เราเห็นมุมมองไหมครับตรงนี้ผมก็มีไม้หนีบอยู่อันหนึ่ง เป็นตัวหนีบมือถือนะครับ เพื่อจะส่องกล้องลงไปข้างล่างนะครับ แล้วไฟก็ปรับตำแหน่งได้แล้วแต่ซ้ายขวาหน้าหลังขึ้นอยู่กับด้านบนของฝ้านะครับมันจะห้อยลงมาตรงๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะดึงรอกนะครับ ดึงรอก ปึ๊บขึ้นไปนี่ มันก็จะดึงได้อย่างนี้ นี่ ดูการทำงานของรอกนะครับ นี่ รอก1 นิ้วนะครับก็ทำงานได้ดีเลย ส่วนสายนะครับ หาอะไรผูกก็ได้ครับผม บังเอิญผมมีตัวหนีบอยู่มันผูกกับตัวหนีบไว้ แต่จริงๆจะให้ดีต้อง เกาะไว้กับ ฝาผนัง อาจจะเป็นไม้อาจจะเป็น ตะปูสกรูอะไรเงี้ยได้หมดนะครับ เกี่ยวไว้แล้วก็เผื่อสายไว้ดึง ปลั๊กผมเนี่ยดึงออกนี่ก็คือหลอดไฟกลับเลย หรือจะมา กดที่สวิตช์ตรงนี้ก็ได้ นี่ลักษณะนี้เห็นไหม จะห้อยลงไปอีกข้างล่างอีกก็ได้นะ คือมันปล่อยสายได้อีกนะครับ5 เมตรนี่กำลังดีเลยผมว่าสายของสีขาวเส้นนี้ผมซื้อมา5 เมตรนะครับ พอดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจุดสำคัญมันอยู่ที่ตัวรอกแค่นั้นเองนะครับ ผมก็คิดว่า work เลยเพราะว่าเมื่อกี้ลองกล้องดูแล้ว ลองปรับกล้องแล้วก็แสง ถ้าสูงขึ้นไปมันจะเป็นเงาครับผม ถ้าสูงมากขึ้นไปนะครับ หลอดไฟเนี่ย มันจะเกิดแสงเงาของตัวมือถือมันบัง ลงมาแล้วก็จะเห็นเงาของมือถือ เพราะฉะนั้น ตำแหน่งที่เหมาะสมก็คือต้องหาเอาเองนะครับ ว่ามันเหมาะอยู่แค่ไหน แต่ผมลองดูแล้วนะครับ มันใช้ได้นี่ มัวสิ่งของที่เราจะถ่ายตรงนี้ ไฟเนี่ย ตำแหน่งมันคล้ายๆเห็นไหมคล้ายๆตรงเนี้ย ส่องพอดีเลยแล้วจะขึ้นจะลงก็ปรับตัวนี้เอา แล้วก็ปรับหลอดไฟเอา ปกติผมจะมีแค่โคมไฟ ด้านซ้ายไหมครับ แล้วก็มาโคมไฟ หลอดไฟข้างขวา แล้วก็จะมีตรงกลางอีกดวงตรงนี้ ซึ่งมันเล็กๆ ไม่เหมาะ ไม่ค่อยสวยนะครับ ผมคิดว่าวางตรงนี้นี่กำลังดี แล้วก็ ลงทุนไม่มากด้วยนะครับ การลงทุนก็อยู่ประมาณ เส้นนี้ตก 25 แล้วกันนะครับ ตัวขั้ว E27 หลอดไฟอีกสัก 30-40 นะ แต่จริงผมซื้อเซลล์มาประมาณ 25 บาทเอง ก็ประมาณ 50-60 แล้ว ตีไปว่า100ครับ เพราะว่าตัวนี้อีก โคมอีกประมาณ 10-20 นะครับ ตีไปว่า100แล้วกันนะครับ ก็ได้ประมาณนี้แล้ว ส่วนลวดนะครับก็ หาเศษลวดเอาไงก็ได้ สายไฟก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่มีปัญหาเลยครับ ใช้ได้ดีมาก โอเค ก็เลยติดอีกอันนะครับ ผมค้นหาอุปกรณ์เจอเพิ่มเติมนะครับ มี สายไฟนะครับ ที่ติดหลอดไฟเป็นขั้ว E27 อีกตัวหนึ่งนะครับ คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าหน้าตาไม่ได้เหมือนกันเท่าไหร่ มีสวิตช์เหมือนกัน แล้วก็ข้างบนก็เป็นรอกแล้วครับ ติดเพิ่มอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ โต๊ะตัวนี้กว้างประมาณ น่าจะ 1.2 ก็เลยติดดวงไฟ2ดวงนะครับ สวิตช์อยู่ข้างหลัง อันนี้ถ้าเปิดดวงเดียวจะเป็นความสว่างประมาณนี้นะครับ จุดแขวนรอกนะครับ ก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าผมผูกกับตัวนี้ไว้ หนีบไว้ตรงนี้นะครับ ของผูกไว้ลักษณะนี้ นี่ก็มีสวิตช์เหมือนกัน นี่อีกยี่ห้อหนึ่ง ครับ เหมือนกัน แต่นี่เป็นสวิตช์สีขาว นี่ถ้าเปิด2ดวงเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ความสว่างคือ ดีมากเลยนะครับ ตำแหน่งของโต๊ะ ขนาดนี้นี่สวยเลยวางตำแหน่ง2จุด ซึ่งผมลองเล็งดูแล้วว่าเว้นไว้สักประมาณ ฟุตกว่าๆนะครับตำแหน่ง2จุดนี้คือพอดีเลย มุมมองจากข้างบนลงมานี่สบายมากเลยครับผมก็ปิดท้ายคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเพื่อให้ดูตำแหน่งของการวางแล้วก็ จะบอกให้รู้ว่าโอ้ลงทุนประมาณนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ข้างบนอาจจะไม่ค่อยสวยครับแต่ว่า ไฟข้างล่างนี่สะดวกมากเลย เวลาชักขึ้นชักลงหรือจะปิดดวงหนึ่งก็ได้ ปิดดวงหนึ่ง หรือจะปิด นะครับดูแสงนะครับเดี๋ยวผมจะลองชักขึ้นชักลงดู อันนี้เห็นไหมข้างขวา นี่ข้างซ้ายเงี้ยเห็นไหม แล้วเราจะผูก ยังไงก็ได้นะครับอิสระเราเลยอันนี้คือใช้2ดวงเลย โอเคผมมาต่ออีกนิดนึงครับ ผมจะลอง วางกล้องนะครับเพื่อดูมุมมองให้ดูนะครับ ว่าเวลาเราเปิดแสงนะครับโคมไฟ2ดวงนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยมันจะเป็นไงบ้างนะครับ ผมจะลองเปิดดวง ซ้ายก่อน นะครับก็จะมองไม่เห็นไฟนะครับ ตัวมือถือห่างจากโคมประมาณ1คืบครับ1คืบ ถ้าจะเอาเป็นเซนก็ ประมาณ 18-19 เซนนะครับ ระยะห่างประมาณนี้ จะเห็นได้ว่าถ้าผม ชักหลอดขึ้นไปสูงขึ้นนะครับ เห็นไหมครับมันจะเกิดเงา อันนี้เป็นเงาของตัวมือถือเองนะครับมันบัง ก็เลยต้อง ลดลงมานิดหนึ่งสูงมากไม่ได้หรือถ้าจะให้มันสูงขึ้นไปเราก็ต้องหลบกล้องนะครับหลบมุมกล้องออกมาครับขยับหลบ ทีนี้ผมจะเปิดดวง ทางขวาดวงเดียวก่อนไหมปึ๊บ อันนี้เป็นทางขวา แสงทางขวานะครับก็เป็นอย่างนี้ก็จะเห็นเงาประมาณนี้นะครับ ซึ่งกล้องมันจะเอียงมาทางฝั่งซ้ายนิดหนึ่งไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับ ผมเปิด2ดวงนี่ซ้ายขวาเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตว่า อาจจะมีแสงที่ค่อนข้างแรงแล้วก็สะท้อนนิดหนึ่งถ้าเป็นวัตถุประเภท ถุงพลาสติกนะครับ ผมว่า นี่ มันจะเป็นแววๆอย่างเงี้ยครับมันก็จะสะท้อนเงากันไป ลักษณะนั้นนะครับ หรือถ้าเป็นมือถือ ถ้ามือถือวางมันก็จะท้อนนะครับมุมเนี่ยเราจะเห็นหลอดไฟเลย ก็ต้องหามุมหลบเอาเองนะครับอาจจะเอียงหลบ เอาเองแบบนี้ หรืออาจจะต้อง ใช้กระดาษ ฝ้าหรืออะไรเงี้ยมากรุนะครับ บังโคมนิดนึงนะครับแล้วแต่หรือจะปรับมุมกล้องหลบอะไรเงี้ยก็ต้องคิดเอาเองนะครับแต่ถ้าเพื่อเราวางตรงๆก็จะประมาณนี้นี่อาจจะหลบมาตรงนี้ก็ได้แล้วก็มุมกล้องขยับตามหนีมาอะไรเงี้ย ต้องขยับมองหาทิศทางอีกทีหนึ่ง โอเคก็ประมาณนี้ครับแต่ว่าแสงไฟค่อนข้างน่าพอใจครับเพราะเราสามารถ จะเปิดดวงไหน ปิดดวงไหนก็ได้นะครับ แต่ผมว่าถ้าถ่ายทำจริงจังนะ Top View นี่ ต้อง2ดวงครับ เท่าที่ดูนะครับต้อง2ดวง ทำขนาดนี้แล้วต้อง2ดวงเพราะว่า ผมเปลี่ยนตำแหน่งแล้วแล้วที่นี้มีโคมอีกดวงถ้าจะช่วยนะผมมีโคมอีกดวงตรงนี้ โคมตรงนี้ยิงไปทางซ้ายนะ โคมซ้ายหนึ่งอัน โคมนี่ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเลยนะครับส่วนพื้นเดี๋ยวผมจะหาที่รองที่มันสวยกว่านี้ ซึ่งดู ตอนนี้ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะครับผม ก็ ภาพรวมก็ประมาณนี้ครับสำหรับ มุมของแสงนะครับที่เกิดขึ้น สำหรับโคมไฟห้อยๆ2ดวงนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์โปรดช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จากผมต่อน้อยน่ารักจากช่อง BabbTaoTao สวัสดีครับ